ที่ไปตาม หวยปู่ปริศนาเนาะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็วันที่ 23 เนาะครับเนาะ ที่เข้าไปตามหวยปู่ปริศนานำกัน เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ ให้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปตามเข้าไปรับเข้าไปชมนำกันนะครับเด้อ จะไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปฮอดวัดค่อยพ้อกันเนาะครับเนาะ ไปฟังปู่เว้าว่าปู่สิให้ตัวใด ไปฟังปริศนาเนาะครับเนาะ
เด้อ
พระ 100
93 นี่แหละ
พระ 193 ติ มื้ออื่นก็มีอีกติครับ
มื้ออื่นนี่เด้อ มื้ออื่นนี่เด้อ มื้ออื่นก็สิหลายอยู่ มื้ออื่นนี่ประมาณจัก 200 พุ้นละ พระ มื้ออื่นนี่ 200 องค์นี้ดอก มื้ออื่นนี่เด้อ
โอ้
221 รูป
มื้ออื่นพระ 221 รูป มื้อนี้
จะได้มาร่วม
มื้อนี้สอง มื้อนี้เท่าใดก็เจ้าค่ะ
มื้อ 192
มื้อนี้
193
โอ้
193
ต้องเขียนไว้
มื้ออื่น 221 อื่นหลายกว่า
โอ้ เจ้าค่ะ
สิเทศน์ให้ฟัง
เจ้าค่ะ
เรื่องคาดทุกข์บ่หอนมี คาดสิดีเป็นเสียจ้อย ฟังดีซื่อเรื่อง
ครับ
อ๋อ เจ้าค่ะ
คาดทุกข์บ่หอนมี คาดสิดี <laughs> เสียจ้อยนะ เสี่ยวสองเสี่ยวล่ะ เป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงเด้อ เสี่ยวผู้หนึ่งเลี้ยงเป็ด เสี่ยวผู้หนึ่งเลี้ยงไก่ ไก่กับไก่ตีเด้อล่ะ เลี้ยงไก่ตี พันธุ์ไก่ตีเฮานี่ล่ะ แล้วบาดนี้ผู้เลี้ยงเป็ด บาดนี้ก็มามีความฝันหั่นเด้อบาดนี้ บังเอิญฝันเนี่ย ไก่ตีมันก็บ่แม่นไก่แม่ไก่ผู้น้อย มันก็เลยบ่มีพันธุ์ ฟังดีๆ บาดนี้เป็ด บาดนี้ เป็ดมันเพิ่นมีคู่หนึ่งบาดนี้ หมอนี่รวย ฟังดีๆ หมอบัดสุดท้ายหมอนี่รวย
ครับ
ก็ครับ มีเป็ดคู่หนึ่งเด้ เป็ดมันก็เป็นตัวผู้ตัวแม่ได้ ใหญ่เลย สนุกได้ ตัวเลยได้ไก่ตัวเดียว ไก่ตี นั่นแหละ แล้วมาขอเปลี่ยนกันซะแล้ว ว่าเจ้าว่าหั่น โอ้ย เฮาลุบทุนได้เด้ เฮามีไก่ตัวเดียวอันนั้น เฮาขอเปลี่ยนกัน เสี่ยวก็เลยให้เป็ดมาคู่หนึ่งคือเก่าแหละ พ่อลูกมัน หมอนี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้น้อย ได้เป็ดมาคู่หนึ่ง พันเป็ดผู้เบิด น้อย เลี้ยงไงมาเป็ดผู้เบิด แล้วบ่ได้พันธุ์ ก็เลยไปหาเสี่ยวอีก เสี่ยว โตให้เฮาเป็ดเฮาสองโต ก็บ่ได้พันธุ์ ก็เลยเอาไปคืนเสี่ยวหั่นแหล้ว เอาเป็ดนี่ไปคืนเสี่ยว เสี่ยวก็เลยเลี้ยงไว้ ผลสุดท้ายเสี่ยวผู้เลี้ยงเป็ดเลยมีแต่รวยกับรวย นะ มีแต่รวยกับรวย
เจ้าค่ะ
นี่แหละ ขาดทุกข์บ่หันมีขาดสิดีก็เสียจ้อย บ่หาเป็นสิหน่อยเลยบ่ได้หมอเลี้ยงไก่นี่
อืม
เลยบ่มีหยังจ้อยหน่อย ผลสุดท้ายไปอยู่กับเป็ดเด้อแหละเด้อรวยเด้อ ตัวสิรวยเด้อ หลวงพ่อว่ามันก็เอาเลข8นี่แหละเด้อ เลข 82 83ก็พอแหละแต่ก่อน
แปด
เอาแค่นี้แหละ
82 83
อ๋อ
82 83 82นี่แหละ
ครับ
ค่ะ
มันสิได้ให้ตัวละหน่อย
<laughs>
เจ้าค่ะ
82นี่แหละเด้อแม่บ่มาบ่
ครับ
บ่เจ้าค่ะ
บ่ครับ
เดี๋ยวว่า
เพิ่นบ่ได้มาเจ้า
มีเท่านี้แหละ
ครับ
อืม
อย่าลืมเด้อแหละเด้อพากันเฮ็ดความดีไว้ล่ะแม่นเฮาสิได้ก็สร้างนั่นแหละบุญกุศลของพวกเฮาเด้อ
เจ้าค่ะ
ของมันนี่มันอยู่กับบุญ บุญภาษาสร้างอานิสงส์ของเฮามีจั่งใดก็ได้ดอกล่ะ
อืม อืม
เที่ยวมาจั่งซี้ล่ะมาวัดมาว่าเฮาก็ได้บุญได้กุศลมากราบมาไหว้ครูบาอาจารย์ นะ
เจ้าค่ะ
มันเป็นสิ่งล่ะเด้อสิว่าความฝันบานนิทานก็เว้าไปแล้ว
เจ้าค่ะ
ฝันแปลกเมื่อคืนนี่ ก็ฝันเห็นว่า หลวงพ่อได้แถหัวจั่งซี้แหละ
เจ้าค่ะ
ฝันแบบเก่าๆเฮาเคยฝันอยู่เทื่อหนึ่งเขาแถหัวนั่นมีดโกนบาดหัวที่ครั้งหนึ่งเฮาเคยฝันอยู่เดะ
อืม
เฮาเคยฝันครั้งหนึ่งอยู่เดะ แล้วบาดนี่แหละครูบามาโกนหัวให้เฮา โกนหัวแล้วก็เฮ็ดหัวให้เฮาบาด อ้าวหัวเฮาบาดแต่ว่าเลือดบ่ออกน้อย
อ๋อ
เลือดบ่ออก ม้วนอยู่กลางหัวเท่านั้นแหละเฮาฝัน
อืมม่วนอยู่กลางหัว
ก็ได้เว้าเลี้ยงครูบาอยู่มื้อเช้าครูบาเฮาวัดทางพุ่นล่ะเพิ่นบอกน่ะ
มนต์อยู่กลางหัว
ตัวมาแถหัวให้เฮาแต่ว่าบาดอยู่เดะแต่ว่าเลือดบ่ออกเป็นเลขศูนย์อยู่กลางหัวนี่
อืม โอ้
อืม
เท่านั้นแหละความฝันเฮาหน่อย
ก็สิบ่หัวห้าหัวหกบ่เจ้าค่ะ
ก็เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ
อ๋อ50 60เนาะ
กินหลายมันสิบ่ถูก
เออ
ก็หัวมันก็เท่านั้นแหละก็0
เจ้าค่ะ
06เด้ บน 07เด้06
อ๋อ
05ก็เท่านั้นจ้ะ
เจ้าค่ะ
เด้อ05 06พอ
ครับ
เจ้าค่ะ
เท่านั้นแหละ
ครับ
อืม
<laughs> ก็ตกแตกหลายแล้วมื้อเช้าก็ดีโยมก็บ่หลายปานใดดอกมันกีดกันระหว่างนี้
โอ้ครับ
เขาก็ห้ามอยู่
ครับมันมีโรคเนาะครับเนาะ
แต่ว่าพระเฮาก็มาหลายแน่เพราะว่ามันเป็น
โควิดเนาะ
โอ้
ช่วง เข้าพรรษา
อืม
เท่านั้นเด้อหลวงปู่ฝันก็ดีเด้อฝันน้อยดอกบ่ฝันหลายมีเท่านั้นแหละ
ครับ ครับ
ขาดทุกข์บ่หันมีขาดสิดีก็เสียจ้อยก็เล่าให้ฟังแล้วให้มันเข้าใจแน่แหละ
ครับ
เสี่ยวสองเสี่ยวผู้หนึ่งเลี้ยงไก่ตี ผู้หนึ่งเลี้ยงเป็ด เป็ดนี่มีสองไก่มีหนึ่ง ไก่นี่มีแต่หลุบทุน ไปขอเปลี่ยนเป็ดเขามาเลี้ยงกันเป็นเป็ดผู้วัดก็เลยเอาไปคืน วันที่ถ่ายตัวบ่มีหยังจ้อยหมอเลี้ยงไก่ไก่ก็บ่มีเป็ดก็บ่มีมาโฮมอยู่ผู้เดียว
มาโฮมอยู่เป็ดนี่แหละเจ้าค่ะ
ผู้นี้ก็เลยรวย
อืม
อืม
ฟังดีๆเด้อบัดสุดท้าย
ครับ
ผู้เลี้ยงเป็ดนี่รวย ไก่ก็มาหาเฮา เอาเป็ดให้เขาเขาก็บ่เลี้ยงมาหาเฮา
อืม
ก็เลยมาโฮมอยู่ผู้เดียวว่ะโฮมอยู่ผู้เดียวนี่นะไผสินะผู้นี้สิรวยว่ะมาโฮมอยู่ผู้เดียวนี่
อืม
คิดมันสอดนั่นแหละ นี่เท่านั้นแหละ นะ
เออ
อิหยัง
นี่เท่านั้นแหละ
เป็ดอิหยัง
คิด
ฟังเอาเลย
เขียนไว้นี่เป็นหยังล่ะปู่บอกอ่ะ
ฟังในคลิปเดี๋ยวค่อยเขียน
มันเป็นท่านได้แบบเบิ่ง
มันคือเป็ดโอ้ย
ฝนตกอยู่บ่ทางบ้านอ้อ
ไอ้เป็นหยัง ตกอยู่เจ้าค่ะ
ตก
ตกอยู่เจ้าค่ะ
ตกลิ้น
ตกลิ้นไหมเจ้าค่ะ
เฮ้ยมันบ่นี่
มาโฮมอยู่ผู้เดียว ปริศนาปู่เนาะ
กับแปด
เป็ดกับแปด
เอาไม่เท่านั้นแหละ คิดแล้วมันสิพากันช่วย ฮะ
ปู่กินอะไรก็เอา
เนี่ยพูด
เก็บได้ไม่เท่านี้แหละ
อืม
แขนโลดแขนโลด
โอ
พูดว่าแขนแขน้นอด
ปู่ว่าแขนแขนรถว่าซั่นปู่
ตายแล้วปู่
เท่านี้แหละ
ว่าเนาะ
มันได้ทำบุญ
อืม
ส่วนมากของปู่ฝันที่นี่มันแม่นเลยเนาะ
เนาะค่ะ
เขียนบ่ค่อยถูกปานใดเด้ แต่ว่าหั้นถูกเด้แต่มันสิเล่นเอาบาดร้อนเด้ คันเขียนนี่เป็นจั่งใด
อืม อืม
เดี๋ยวเทวดาเพิ่นว่านั้นมาเข้าพรรษานำหลวงปู่
ครับ
ก็เลยบ่ได้ความฝันที่แท้
เจ้าค่ะ
คันได้ความฝันแท้ๆเทวดาจะมาเข้าพรรษาเฮามื้อหลังมื้ออื่นเฮ้ยนี่
โอ้เจ้าค่ะ
เทศผู้เพิ่นเด้อ
อันมื้ออื่นจักองค์ต่อปู
มื้ออื่นเข้าพรรษาเด้
ก็มื้ออื่น200
มื้อ 221
200เท่าใดปู
221นี่แหละ
มื้ออื่น221เนาะ
มื้อนี้193
อืม
มื้ออื่นค่อยมามื้ออื่นก็มาใหม่มาอีก
มีเท่านั้นเด้อ
ครับ
เจ้าค่ะ
ให้รวย
มื้ออื่นครับอ๋อ
สาธุค่ะ
โชคดีโชคดี พอเล่นๆหน่อยติ
เจ้าค่ะ
ครับ โอ้ครับผมว่าสิขอปูอยู่ไหมครับ ผม
คุยทั้งไทยก็ดี
ครับโอ้ผมพอดีเลยผมว่าสิขออยู่ผมเดียวเห็นไหมเลย อ๋อ
เออ
คิดดีคิดดี
หนังสือไหม
มีความสุขความ
นี่เนาะครับท่านผู้ชมเลขปู่ปริศนาเนาะครับเนาะงวดวันที่1 สิงหา64เนาะครับท่านผู้ชม อันนี้เลขปู่เขียนให้เนาะครับเนาะ856 814เนาะครับเนาะ เลขปู่เขียนให้เนาะครับเนาะ แล้วก็ปู่ฝันว่า ได้โกนหัวครูบาครูบามาโกนหัวให้เนาะครับเนาะ มันก็ตีได้60อัน82นี่ก็ ปู่ก็ยกมือขึ้น2 นิ้วเนาะครับท่านผู้ชมมา มีเป็ดสองตัวเนาะครับเนาะ เป็ดกับแปด กับ 82 83 เนาะครับเนาะ ก็ฟังจากปากปู่ด้วยตนเองเนาะครับเนาะ ตีได้กระโดดเนาะครับเนาะ ตีได้แปลได้กระโดดเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม เลขปู่ปริศนาเนาะครับเนาะ ฟังจากปากปู่ แล้วก็เอาไปตีเบิ่งเนาะครับเด้อ ว่ามันนี่เข้ากับปู่ให้บ่เนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้แล้วครับเด้อ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคใส่งวดวันที่ 1 สิงหาเนาะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมรวยๆ เฮงๆ นะครับเด้อ โชคหมานสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ